เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้เป็นบ้านสร้างใหม่เลยนะครับ สไตล์มินิมอลสวยเรียบง่ายพร้อมอยู่ สวยๆติดถนน2ด้านอย่างนี้เลย มีต้นมะพร้าวให้ด้วยครับร่มรื่นเก็บผลทานกันได้ เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับหลังนี้บ้านสร้างใหม่ โฉนดที่ดินเนื้อที่ 57 ตารางวาครับตัวบ้านกว้าง 6 เมตร ยาว 10 เมตร กับโรงรถอีกนะครับ มีโรงรถต่างหากโรงรถขนาด4คูณ10 เมตรนะครับ บ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลสวยน่าอยู่มากๆเลย ด้านหน้าติดถนนสาธารณะถนนคอนกรีต ถนนดีเดินทางสะดวก บรรยากาศดีด้วยนะครับร่มรื่นท่านใดสนใจดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย มีบ้านสวยทำเลดีให้เลือกซื้อประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วิวดีนะครับ มองออกมานอกหน้าต่างฝั่งตรงข้ามเป็นวิวทุ่งโล่งครับ บรรยากาศดีปลอดโปร่งโล่งสบาย พักผ่อนอยู่อาศัยสบายๆเลย มีถังสำรองน้ำให้ด้วยนะครับ พร้อมของแถมอีกเพียบๆเลยครับ หลายอย่าง ตัวบ้านมีถึง 3 ห้องนอนเลยนะครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถครับ ในราคาที่ 1,650,000 บาทนะครับ พิกัดอยู่ข้างวัดเกตแก้วบูรพาครับ อยู่แม่กุจังหวัดตาก นะครับแปลงนี้ติดถนน 2 ด้าน ไม่แออัดแน่นอน ภายในกว้างนะครับ สะอาดมี 3 ห้องนอนเลย ครับสวยๆ ใช้วัสดุอย่างดี เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็มีให้ครบๆครับ เพดานสูงโปร่งโล่งสบาย มีพื้นที่เหลือๆไว้จัดสวนหย่อมนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวได้ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ